สวัสดียามเช้าครับผม อยู่ในป่าเหมือนเดิมวันนี้ ผมก็กะว่าจะ กลับบ้านสายๆนะครับ รอดูว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับวันนี้ ว่าช่วงนี้มีพายุเข้า แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ ไม่แน่ผมอาจจะวนลงไปน้ำตกก่อนครับ ไปดูว่าน้ำตก ตรงน้ำตกมีน้ำไหม ผมเมื่อคืนนี้ฝนตกมาแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ตกไม่แรงนะครับ ตกปล่อยๆ ก็เลยทำให้อากาศร้อน อากาศมาเย็นช่วงแต่เช้านะครับ เดี๋ยว กินกาแฟเสร็จผมว่าจะลงไปน้ำตกต่อนะครับ ใครหาเส้นทางน้ำตกไม่เจอเดี๋ยวผม จะทิ้งลิงก์ เส้นทางน้ำตกไว้ให้นะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆคนถามทางมาว่า ไปน้ำตกเส้นไหน แล้วก็ขึ้นเขาไผ่เส้นไหน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ เช้าแล้วนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับของ ลงไปทัวร์มั่วไปเลยครับ เปลี่ยนอนุบาลทัวร์ครับวันนี้ ได้เวลาเดินทางกลับ เดี๋ยวเช็ค สถานที่ก่อน เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไร กลับแล้วครับ อากาศสวยวิวดีครับ เขาไผ่ มอไซค์ก็มาได้ง่ายๆ จุดนี้ก็หน้ากลางหน้ากลางเต็นท์ครับ ผูกเปเมื่อคืนก็มีคนมากางเต็นท์ผูกเปนะครับ จุดนี้ สวยครับสวยครับ นี่ตรงนี้ ก่อไฟได้ครับ ที่ก่อนผมประมาณนี้ เราก็ลงทางเดิมครับ ลงทางขาขึ้นมานะครับ ลง ไปเส้นนี้จะไปสายสามสามหนึ่งได้นะครับ แต่เป็นทางที่ ใกล้สุดแล้วครับที่ลงไป ถ้าลงไปทางน้ำตกจะไกลหน่อยนะครับ ทางจะ ฝั่งซ้ายจะเละหน่อยนะครับ เราก็เลือกลงฝั่งขวามา ขาขึ้นก็เอาขึ้นฝั่งซ้าย แต่อย่าหลงไปนะครับ ฝั่ง ที่เป็นหินลอยๆมันจะขึ้นไม่ได้ครับ ยิ่งมาคนเดียวแบบนี้ ถ้ารถตกลงไปจะขึ้นยากแน่นอนครับ เราไม่ใช่รถเปล่านะครับ แบกของมาหนัก เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ ใครจะมา ผูกเปกลางเต็นท์นอน ผมว่าบรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูเนินนี้หน่อย เนินไม่ชันนะครับ มันมีทางเลี่ยงได้นะครับ ตรงนี้เนินเกือกม้า เราก็ไม่ต้องขึ้นทางที่ว่ามันชันๆนะครับ เราก็เลือก ขึ้นทางง่ายๆมา ครับ โปรดอย่าทิ้งขยะบนเขาไผ่นี่ก็จะมีป้ายบอก นี่แหละครับเนินเกือกม้า ดูวิวครับ ตอนเช้าวิวสวยนะครับตรงนี้ ทางเข้ามาผมเข้ามาตรงปั๊มตรงนู้นนะครับ ปั๊มปตท สี่แยกเขาไม้แก้วครับตรงนู้น ถ้าขี่เที่ยวป่าเป็น Msx นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนสเตอร์เพิ่มนะครับ ดีครับ เพราะว่าแรงส่งมันจะได้มีนะครับ เวลาเรามาในทางแบบ กันดารแบบนี้ครับทุรกันดารทางเส้นทางที่เอนดูโรเขาขี่หรือออฟรถ ที่พี่เขาขี่มาเนี่ยครับ มันจะ แรงส่งไม่พอเราจะได้เห็นนะครับ จะเหนื่อยนะครับ เวลาไปเที่ยว เราต้องเพิ่มสเตอร์มาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างของผมผมจะใช้เป็นสเตอร์หน้า สิบสาม นะครับ ลดจากสเตอร์เดิม สิบห้า มาเป็น สิบสาม นะครับ ผมก็จะเริ่มเพิ่มอัตราทดนะครับ ให้รถกำลังแรงขึ้นนะครับ เวลาเราขี่ขึ้นเนินเราก็จะไม่ต้องเข็นนะครับ มาเที่ยวเราก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ ไปถึงที่เที่ยวแบบไปได้สบายๆนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ มาแชร์กัน จากที่ผมเคยเคยลองมาหลายๆ หลายๆเบอร์นะครับ สเตอร์ บางทริปผมต้องเอาสเตอร์ไปเปลี่ยนที่ ก่อนทางขึ้นเขานะครับ เวลาไปคนเดียว เพราะว่าขึ้นเขาไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสเตอร์ เพราะผม free run ไปนะครับ อย่าง ที่ไหนไปไกลๆแล้วก็ใส่สเตอร์เดิมไปนะครับ พอไปถึงเขา ที่ว่าขึ้นยากๆ ผมก็จะใช้เป็น ลดสเตอร์หน้าลงนะครับ เพื่อให้อัตราทดเพิ่มขึ้น จะได้แรงขึ้นนะครับ การเปลี่ยนสเตอร์หน้าไม่ยากนะครับ แค่น็อตสองตัวครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็คลาย ไอ้น็อตเพลาหลังออกให้มันหลวมหน่อย เราก็ขยับได้นะครับ เครื่องมือไม่กี่ตัวนะ นี่ก็ได้ทางกลับแล้วนะครับ ประมาณแปดโมงนะครับ อากาศร้อนแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม ช่วงนี้ฉายเดี่ยวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด เราจะไปรวมกลุ่มใหญ่กันไม่ได้นะครับ พอลงจากเขามาก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาจะออกสายสามสามหนึ่งนะครับ จะได้ใกล้ๆครับเพราะว่าผมวิ่งยาวเข้าสู่จังหวัดระยองครับ นิดเดียวครับเห็นแล้วครับสายสามสามหนึ่ง พอลงจากเขามาก็เลยนะครับออกไปสายสามสามหกครับบ่อวิน ตรงนี้เรียกสายสามหนึ่งครับ มาจากสัตหีบนะครับฝั่งนี้ ไปเขาไม้แก้ว ใครมาไม่ถูกก็ลองดูครับ ดูคลิปครับผมแชร์คลิปไว้อยู่ว่าทางเข้า ทางขึ้น